สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนี่ย โอ้ นะครับวันนี้จะมาเกรียนนะครับ เกรียนนะครับ เกรียน Facebook ก็คือ มันทำเหี้ยอะไรก็ได้ให้เกรียนใน Facebook เนี่ยผมมีหนึ่งวิธีนะครับการทำให้เกรียน แบบไม่เกรียนแบบเหี้ยนะครับไร้สาระด้วยให้ ให้คนอื่นรำคาญว่านั้นนะ ครับตัวแรกเลยนะครับ คลิกครับ นี่ไอ้เหี้ยเนี้ยเอานี่เนี่ย เอาออฟอีกแล้วโอ้โห มันจะเครียดไปไหนวะเนี่ย เอาละ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่ว่ะ เอาออฟ ไอ้สัตว์ออฟอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่เอาละเอาไอ้เหี้ยมาแล้ว หาวิธีการเกรียนนะฮะ เราก็อะไรสาระแป๊บนึง นะครับเราก็เขียนมั่วๆลงไปนะครับ มั่วลงไปเหี้ยไปเลยครับ นะฮะอ๋อนี่นะครับ เนี่ยเขียนเขียนเหี้ยเหี้ยเขียนเขียนไม่เขียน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  ไอ้อะไรตัด ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย โอเคครับ จบแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ไปแล้วบล็อกแม่งไอ้สัส ไม่ใช่กูบล็อกมันไอ้เหี้ยมันบล็อกกูไอ้สัส ฮะครับ